กราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นบาคาร่านะครับ วันนี้ขอ3ไม้เหมือนเดิมนะครับ ไม้แรกผมขอไป player ก่อนเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากเล่นแบบผมนะผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ใครอยากเล่นนะครับ หรือใครจะรับโปรโมชั่นก็ได้นะสำหรับสมาชิกใหม่นะผมแนะนำให้รับโปรโมชั่นนะครับ ฝาก100รับ200นะฝาก200รับ400นะครับ ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ไม้แรกยังไง ไม้แรก5แต้ม เตะเข้า4แต้มลดแต้มกูเฉย สวยนะครับ ไม้แรกบวกมา 2,200 นะครับ ไม้ที่2ผมว่าเป็นน่าจะเล่นไม้สลับนะ ผมขอเล่นไม้สลับแล้วกันนะครับ ไม้ที่2นะครับ ลองดูไม่เสียหายนะวันนี้มาเล่นแค่3ไม้พอนะครับ วันนี้ผมมาเล่นแค่3ไม้พอนะครับ ไปขอเบาๆนะครับวันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์ให้ผมนะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเกี่ยวกับอะไรนะครับ แนะนำมาได้เลยนะครับ ไม้ที่2ยังไงโอ้ไม้ที่2 8แต้ม8ชนโอ้นึกว่าจะรอดนึกว่าจะไม่รอดแล้ว นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ ถ้ามาอย่างนี้ผมขอสลับดีกว่า ขอไม้สลับดีกว่า ขอสลับดีกว่าขอสลับดีกว่า มา ใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นดูนะครับเดี๋ยวลิงก์ใต้ล่างเดี๋ยวจัดให้นะ เดี๋ยวปักไว้ให้นะครับ เปิดมาสวยๆหน่อยครับ ขอสวยๆหน่อย โอ้โหหน้า8อย่าเตะสวยนะครับเตะเข้ามา โอเคครับบวกไม้นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ